สูตรเสมอ3ถ้วยยูเรีย2ถ้วยค่ะผสมกัน
ผสมกัน
ก็ใส่จังซี่ล่ะค่ะห้อยไปจังซี่ล่ะนี่ เขาก็หดน้ำ นี่ล่ะก็มั่วๆจังซี่ล่ะใส่ไปจังซี่ล่ะ
ใส่ซ้ำนี่ แต่ว่าพูดถึงว่านี่เนาะ พูดถึงว่าเป็นฝุ่นเป็นขี้ฝุ่นนี่เนาะ
ขี้ฝุ่นขี้งัว
ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายหรือว่ากันมีแกบได้ครับพี่น้อง
แกบนี่ล่ะแกบมันก็เป็นปุ๋ยล่ะ
ครับนี่ครับนี่ครับ แต่กันใส่เทียหนึ่งเทียเดียวแล้วก็อีกโดนได้ครับได้ใส่ หรือว่ากันเฮามีก็ใส่ดูก็ได้เห็นบ่แต่ว่าจะใส่หลายเกินประมาณ
ได้ มันสิเฮ็ดให้อันเงามันซุ่ม
มันสิเข้มโพดครับกับหนึ่ง กับอันหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับถ้ามีเนี่ยถ้ามีใบเรียกว่าเป็นเฟี้ยงเป็นหยังนี่ปก ดีโพดครับพี่น้องนี่
เป็นหญ้าเป็นหยังปกลงไปเลยล่ะ
เป็นยาเป็นหยังมันสิเป็นปุ๋ยในตัวเลยครับ
นี่
ปกไว้เลยครับใส่มองใด
นี่
เบิ่งได้ครับพี่น้องที่ผู้ใดสั่งมาที่หาก่อนนี่ครับเพิ่นสิจงไว้ให้แล้วนี่เด้อ โอ้ยมีแต่ก่องามครับนี่ละนี่ละครับ เพิ่นอยู่บ้านอะไรก่อน อยู่
เราอยู่กันทะละ
โอ้กันทราวิชัยนี่ครับนี่ครับนี่เด้อเบิ่งกันถ้าเบิ่งแล้วกันนี่แหละครับ1ก่อ2ก่อโอ้5ก่อมีแต่ก่อใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย
เราจะ
พูดเลยครับ
มัดไว้สวยได้สั่น
ยอดใหญ่เถอะ วานบ่เป็นผักปังที่สุด สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ ที่เก่าแต่ว่าเวลาไหมครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ งามคักงามแหน่งามคักงามแหน่ครับ ครับพี่น้องครับตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมานี่ผมกับบ่เคยเว้าอัน นี้จักเที่ยเด้อครับเด้อผมก็เว้าบ่เป็น ครับก่อนพ่อแม่พี่น้องสิเบิ่งคลิปเด้อครับเด้อผู้ใด สิเบิ่งหลายเที่ยแล้วก็ลืมกดติดตามไว้ก็ กดจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จักคำเนี่ยครับ เพราะว่าหยังว่าติ ช่องมันกันสิว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าช่องซัมบีหินเพิ่นเอิ้น <laughs> หน่อยหลายก็ได้ <laughs> สวัสดีครับนายบ้านครับ
อ่า
มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ มาใส่ปุ๋ยเบิ่ง ว่าเฮาใส่วิธีใดเนี่ยก็พอดีฝนตกพอดีก็สิ เบิ่งใส่ปุ๋ยลองเบิ่งนะครับพี่น้องให้เบิ่งจัก2-3ก่อนเนาะนะว่าเนาะ เอาฝากช่องให้เนี่ยฟังเด้อ <laughs> มาสิว่าเป็นเลย <laughs> บางเสด็จเลยครับ <laughs> เอาพี่น้องว่าสิเอาก่อใดล่ะฮะ
เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลด
เอาก่อใดล่ะเนาะ
คนฮู้จักอยู่ดอกผู้ทงเพิ่นน่ะ
<laughs>
แต่เวียกพูดจักลืม
อันนี้นะครับพี่น้องอันนี้คือข่าแดงใหญ่
ค่าแดง
ข่าแดงใหญ่นี่บ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้ครับพี่น้อง
อันวิธีใส่ปุ๋ยนี่ก็ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตร10สูตรเสมอ3ถ้วยยูเรีย2ถ้วยจ้าผสมกัน
ผสมกัน
ก็ใส่จังซี่ล่ะค่ะห้อยไปจังซี่ล่ะ เขาก็หดน้ำ นี่ล่ะก็มั่วๆจังซี่ล่ะใส่จังซี่ล่ะ
ใส่ซ้ำนี่ติ
จ้าให้นี่ล่ะ
แต่ว่าอย่าใส่ในก่อนบ่ครับ
ใส่ดูๆเอา
แต่ว่าอย่าใส่ในก่อนบ่
ค่ะใส่ในกรอบ
อันนี้เขาบ่ได้ใส่โดนแล้วป่ะนี่
ก็2 อาทิตย์แล้ว
โอ้2 อาทิตย์แล้ว
นี่ยาก
แต่ว่าคันเขามีเวลาว่าง
มีเวลาว่างก็
ก็ใส่เล่นบ่
อาทิตย์ละ2 เที่ยก็ได้ จังซี่ล่ะใส่แบบนี้ล่ะ แล้วน้ำหดเลยบ่พรวนดินดอก ไปจังซี่ล่ะ
แต่ว่าพูดถึงว่านี่เนาะ พูดถึงว่าเป็นฝุ่นเป็นขี้ฝุ่นนี่เนาะ ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเรือกันมีแกบเด้ครับพี่น้อง
แกบนี่ล่ะแกบมันก็เป็นปุ๋ย
ครับนี่ครับนี่ครับ แต่กันใส่เที่ยหนึงเที่ยเดียวแล้วก็อีกโดนได้ครับได้ใส่ หรือว่ากันเฮามีก็ใส่ดูก็ได้เห็นบ่แต่ว่าจะใส่หลายเกินประมาณ
ได้ มันสิเฮ็ดให้อันเงามันซุ่ม
มันสิเข้มโพดครับกับหนึ่ง กับอันหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับถ้ามีเนี่ยถ้ามีใบหรือว่าเป็นเฟี้ยงเป็นหยังนี่ปก ดีโพดครับพี่น้องนี่
เป็นหญ้าเป็นหยัง
เป็นหญ้าเป็นหยังมันสิเป็นปุ๋ยในตัวเลยครับ ปกไว้เลยครับ ปกพ่อปกไว้แล้วบัดนี้ นั่นครับเบิ่งเอารถ เบิ่งนอมันบัดนี้
ใจอ้อมเงามันจังซี่
ใส่อ้อมครับอย่าใส่ในก่อเด้อครับพี่น้อง
จังซี่ก็ได้ ก็เป็น จังซี่เลย
ครับ
บ่ยากหว่านไปเลย
แต่ว่าคัน นี่ไหมครับถ้าสมมติว่าอันนอในยังสิกันในแล้วจังซี่เฮาก็สับออกกันบ่
จับออก
เวลาเฮาสับนี่ครับพี่น้อง สับออกให้มันแตกออกมาทางนอกครับเกิดจังซี่ครับ ให้แตกออกมาทางนอกครับแต่ว่าหน้าฝนนี่แตกคักเนาะ นอนี่ครับ
จงนอนอกไว้ให้ทำพันธุ์ต่อไปอีก
ครับ
จังสิจงไว้ทางในเอาออกมา
อันตั้งแต่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นสั่งมาหลายคนไป
หลายแล้วค่ะหลายแล้ว
ทางใดเนี่ยล่ะ
โคราชก็มีนครสวรรค์ก็มี
ครับ
อุบลก็มีเจ้าหนึ่ง
ครับอยู่กาฬสินธุ์ก็มี
ก็ติดต่อมาหลาย
กะนวลก็มีครับ
บ่ทันนั่น
บ่ทันได้มีเวลาแต่ว่าก็สั่งได้เด้อบอกเพิ่นเนี่ยสั่งมาเลยเนาะ
สั่งได้อยู่
สั่งได้อยู่แต่ว่าก็สิส่งให้คือเก่า ส่งให้คือเก่าครับ
ส่งได้ก็ส่ง ส่งบ่ได้ก็บ่
โอ้ย เป็นแต่สั่งเนาะพี่น้องส่งได้ก็ส่งคนนั้น
ส่งได้ก็ส่งยังบ่ผู้เฒ่าเนาะ
นี่ครับ
ส่งบ่เป็นเนาะสมัยใหม่สิมาโอนนั่นโอนนี่
แต่ว่าเขาขายเป็นกอเด้อครับอันถ้าส่งตัวส่วนผู้ใดสิซื้อนี่จังซี่ก็เป็นกอครับจังซี่เป็นกอใหญ่ๆกองามก็สิเลือกให้อย่างดีพุ่นแหล้วครับเป็นกอขี้ไร่แล้วก็บ่ให้เด้
เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาเลือกเอา
เมื่อวานเพิ่นก็มาเลือกเอาว่ะ เฮ้ยพี่ครับมายังบ่เบิ่งจังซี่
ว่าสิมาเอาข่าแดงมาพอข่าใหญ่เอาไปจ้อย
เอาไปจ้อย พ่อข่าใหญ่
แดงโค้มเฮาเอ้ย
เออคาโค้มบ่
คาโค้มเฮาว่าน
เออ
นี่แหละ
คาโค้มใหญ่ไหม เออ
เบิ่งจังซี่แหละเนี่ย
นี่ครับ
ว่านไปในป่ามันจังซี่แหละเนี่ย
ก็บ่แม่นว่าสิเน้นคักเน้นแน่ปานนั้นแต่ว่าบอกวิธีซื่อๆครับพี่น้อง
อ่า
บอกวิธีว่าการใส่ปุ๋ยเฮาสิใส่น้ำรอบๆกอครับรอบๆกอจังซี่
รอบๆ ใส่หน่อยๆใส่ดูๆเอาก็ได้ค่ะ
ครับ เบิ่งดูครับ สาเหตุที่มีกอน้อยกอใหญ่แม่นหยังว่าติครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิสับหมู่น่ะวันสับเนาะ
เออซับแล้วก็แซมไปนำหม้องใดว่า
สับ สับกระแซมไปนำเพราะว่ากอน้อยบ่แม่นหยังได้ครับทั้งเทียเพิ่นก็มาสับเอาพอได้กินใส่ละ20 30 บาทเมื่อใดเพิ่นค้านเพิ่นก็เอากอเดียวนี้ก็พอดอกเพิ่นว่า แล้วก็สับเอาแตะกอนั่นแหละครับ สับหนอมันก็ได้ แต่ว่าพูดถึงว่าเพิ่นขายก็ บ่แม่นน้อยบาทเด้อครับ แต่ละมื้อแต่ละเช้าเพิ่นขายแต่หนอมันก็ได้ครับเบิ่งเอาโลดอยู่นี่มันสิมีอันอยู่นี่ข้างนี้อยู่ประมาณ400ข้างพุ่นอีก300ครับพี่น้อง300กว่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกภาคไอ้ หม่องปลาสะแลมไปสะแลมไปครับ อันนี้มันค่าหยังก่อน
ข่าใหญ่ข่าใหญ่ข่าใหญ่ขาวหัว
โอ้ข่าขาวข่าโค้มใหญ่บ่ ครับ นั่นครับ
ใส่ไปจังซี่แล้วบ่
ก่อซ้ำใดครับมื้อวานที่เฮาให้เพิ่น ส่งให้เพิ่นไหม ฮะ ก่อซ้ำใด โอ้เพิ่นเอาข่าใหญ่ โอ้นี่ครับนี่ครับก่อ
ข่าใหญ่ข่าแดงกว่านึง
โอ้นี่ครับนี่ครับ เจ้าก่อใหญ่กว่านี้งามกว่านี้ครับ เพิ่นก็เรียกอะไรเจ้าก็ยังหลายเลยครับนี่ ยังหลายอยู่ เพิ่นมาเอารถมาใส่เอาเลยครับมันบ่อยู่ไกลกันเนาะ
อยู่กันนวลเลยเนาะ
เพิ่นอยู่กันนวลนี่ครับ บ้านผมก็อยู่เชียงยืนครับแถวนี้ เป็นตาสะอ่อนแต่ครับพี่น้องเบิ่งเอารถ
ใส่ปุ๋ยสิใส่หยัง
เป็นนอเฮาก็ขายอยู่ทุกมื้อเนาะ แต่ว่าหังช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เอาไปขายครับ ก็มีผู้ใดก็มีแต่ว่ามาเอาจังซี่กลับกันคันสั่งเอาเทื่อละ400 500จังซี่เพิ่นก็สับไปถามเนาะ
ไปอยู่ไกลสะดวกก็มาเอาเลย
อันแต่ว่าพูดถึงว่าผู้ทายอยู่นี่มาลอยเอาเรื่อยครับร้อยเทื่อละ20 บาท <laughs> เจ้าของข้าวมาบ่จักดอก <laughs> ยามมื้อเช้ามาผมก็ว่าเถียงซอยเพิ่นว่าผู้ใดมาหาลักเอาข้าว โอ้งามครับ พูดแล้วครับ นั่นนะครับพี่น้อง
ที่ใส่ก็ใส่จังซี่ล่ะ
ครับบ่ได้ยากจักเม็ดเนาะ
บ่ได้ยากจักเม็ด
ครับ
เปิดน้ำใส่เลย
นะครับ
แน่นจังเลย จอดกัน
เริ่มแน่นแล้วเนาะเริ่มใกล้สิจอดกันแล้วครับ
จอดกัน
จอดกันแล้วเพราะว่าหยังบ่ติเพราะว่าช่วงนี้เพิ่น บ่ค่อยได้สับครับ
ยาก
ยากมันก็เลยแน่นแล้วก็ออกแตกออกมาเรื่อยๆแตกออกมาเรื่อยๆครับ ก็บ่แม่นปล่อยเด้ครับมันบ่ได้สับก็ได้แต่ว่ามาลกมาได้หม้องใดมันนั่นก็สับออกอยู่ครับหม้องใดมันขึ้นโพน โอ้ย นะครับ ใส่ ครับ
โอ้ยคนบ่งาม
นั่นครับ ห้วยบางใดมันมาว่างมันก็ห้วยไปโลดเพราะว่าปุ๋ยนั้นมันซึมไปน้ำดินเนาะ
มันไปน้ำดินเลย
ซึมไปน้ำดินเขากอเขาเงามาแหละครับ แล้วขันเฮาเน้นใส่กอใส่หยังแหละก็บ่แม่นนี่แม่ครับ
คันเฮาบ่
โอ้ย
ได้รดน้ำมันก็สิลวกนะ
หุ่นงามครับ หุ่นซองบ่สอดเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะ ไปแน่หุ่นถนน บ่สอดบ่เห็นหยังเลยครับเห็นแตะคา หวี แต่แม่นสมัยแต่เด็กน้อยว่าที่เรียนบักดีพวกบ่ต้องไปไกลเลยครับเขามาในนี่ล่ะ <laughs> จ้างเขาบ่เห็น
เอ้ามีเด้ปีไก่ปีก้อนอีโอ้ยช่วงที่ย่างเราอยู่น่ะ
เจ้
อันซุ่มมันขี่กระโมยแล่นลงมาเลยเราบ่เห็นเลย
ว่า
แม่น ปลาเพิ่น
หรือไม่เรียนก็มาเรียนในป่าคาเรียบร้อยเลย
บ่เห็นเลย
ไปเลยสิรู้จักว่าคนไปหมุนป่าคาเนาะ <laughs> มันหกไหม ครับ อันนี้อยู่ริม
จงไว้
ฮะ
เขาเจ้าจองเลย
ผู้อันเพิ่นสร้างมาเนี่ย
แม่น
ใส่หม่องใดเบิ่งได้อครับพี่น้องที่ผู้ใดสร้างมานี่หากว่านี้ครับเพิ่นสิจงไว้ให้แล้วนี่เด้อโอ้ยมีแต่ก่องามครับนี่ละนี่ละครับ เพิ่นอยู่บ้านอะไรก่อน อยู่
แล้วอยู่กันทะละ
โอ้กันทรวิชัยนี่ครับนี่ครับนี่เด้อเบิ่งกันถ้าเบิ่งแล้วกันนี่แหละครับ1ก่อ2ก่อโอ้5ก่อมีแต่ก่อใหญ่ครับเพิ่นน่ะ อุ้ย พูดเลยครับ
มัดไว้สวยเลย
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
ค่าเลี้ยงก็มา3 ขวบ
หัวข้าเหลืองใส่เบิ่งดูเอาไปเชื่อว่าสิเอาไปให้เพิ่น เพิ่นสิมาเอาเองบ่
เดี๋ยวเราจะให้มาเอาแต่ผมก็ได้เว้ารายละเอียด นี่แหละ3 ขวบเพิ่นว่า3 ขวบ นี่แหละ
นี่ข้าเหลืองเนี่ย อันนี้ก็แม่นครับนี่อันนี้ข้าเหลืองด้วยครับ ข้าเหลือง1ก่อ2ก่อ2ก่อ1นี่ก็โอ้มีแตะก่อนี่ครับ ก็ยังเหลือหลายครับพี่น้องสร้างมาเด้อครับ สร้างมาเลยครับเดี๋ยวได้ค่าเหลืองค่าขาวค่ายังก็ พอได้อยู่ครับ พวกเราป้านี่มันประมาณ300กว่าป้านั่นที่ไปมัน100ครับ ถามว่าได้นับเป็นก่อจักเทียแต่ว่าผมกาประมาณเอาเพราะว่านับเบิ่งแถวมาเลยครับพ่อครับ ใช่ละคือมิดเลย
นี่ค่ะ
โอ้ น้ำหากันได้พี่น้องก็กิน อันนี้อยู่ในนี่ ครับพี่น้องผมเสียว ให้เบิ้งหัวเลยครับเด้อเบิ้งหัวคากันครับ
มันสิออก
มันสิเป็นจังไดครับนี่ ครับ
นอมันสิส่วน
นี่คือความสมบูรณ์ของข่าแดง ครับ ต่างคนต่างปลูกต่างคนต่างเฮ็ดมัน หัวต่างหัวคน คนก็บ่คือกันหัวข่าก็บ่คือกันมันแล้วแต่ผู้ปลูกผู้เฮ็ดเอาเด้ครับพี่น้อง ว่าแม่นว่าข่าแดงแล้วมันก็เป็นข่าแดงอยู่หมดมือย่างคำแต่ว่าอันใดมันสิสมบูรณ์กว่ากันผู้ปลูกครับ นี่แหละก็ผมจึงอยาก แนะนำให้พี่น้อง วิธีใส่ปุ๋ยหรือว่าวิธีบำรุงรักษาจังซี่ครับ
จ้ะเนี่ยหน่อมันสิออกมาจั่งซี้นะ
ลงทุนเทียเดียวเด้อครับพี่น้องปลูกข่าบ่คือแนวอื่นครับ ลงทุนเทียเดียวนี่ครับนี่ครับบู๊ย ถ้าแม่นเถียงกันอยู่ในป่าข่าอ๋อหัวข่าหัวนี่ล้ำกันหัวมันแล่นฮอดเฮียนผู้ใหญ่บ้านเด้อครับพี่น้อง
มันสิ
มันไงเผลอๆสลบ
<laughs>
ใช่ครับ
นี่แหละ มันสิฆ่ากันอยู่จ้ะ
โอ้พูดแล้วครับ ถ้าอันจังสี่เนาะนะครับนี่อันจังสี่หมายถึงว่ามันสิขึ้นโค่นสิเนาะ ตัวนี้ครับทีนี้ แล้วเขาก็สางออกสางออกครับ แต่ว่าแนะนำให้ดีครับจับซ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 ับเป็นสุดเลยครับ ซับออกสุดๆเลยครับ นี่ตัวนี้จังสี่ครับ นี่จังสี่เอาถากออกถากออกถากออกไปเลยจะ บ่ต้องตัดแบบนี้ก็ได้เด้อครับพี่น้องให้ถากถากสุดๆหัวเลยครับบัดนี้มันจังสี่ ห้างแปลนแสดงแตกดีครับ ครับ แต่ว่าสมมติว่ากันเฮาเฮ็ดแล้วก็คืออย่าเฮ็ดอีกครับพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเอาเป็นกอครับสมมติว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นกอ แต่ว่าข่านี่คันเฮาสิซับเป็น หน่อขายจังซี่ก็บ่ต้องหลายกอครับ จะให้เฮ็ดจังซี่ครับโอ้ย เป็นสะอ่อนเด้คันผู้มักข่าคือจังผมนี่ที่พี่น้อง บ่อยากหนีไปไสแล้วนี่ครับนี่ เอาสาดมาปูนั่งเว้ากันเรียนอยู่ในป่าข่านี่เลยแล้ว
โอ้ยนี่ตำรวจดีปานยังเล่นไฮโลเล่นไฮโล <laughs> เป็นไฮโลแล้วค่ะในปาคานี่
ห่วย บ่แล้วก็มาจังเฮาเล่นแม่นสองคนเฮานี่
บ่ได้ดอกว่าสิพาเอา
ไอ้ตัวบ่ให้ โอ้พูดแล้วครับ งามหลาย
ถมเราได้บัด
ถมเลยครับเพราะว่าอันนี้เฮาออกซะนี่เนาะ
อ่า
มันเป็นขึ้นโก้แล้วก็ซับออกสากออกอย่าไปเสียดายครับพี่น้องแต่เฮาเสียดายบ่ได้เด้อครับคือเฮาสากออกสางออกดีเท่าใดหังงามหังแตกดีครับพอส่งขึ้นโคนแล้วมันก็คือขึ้นโคนเลยเด้อครับพี่น้อง
แตกเลย
บ่ต้องเฮ็ดเอาอื่นคือว่าเฮาเจอกันมีบางทีแล้วเฮาก็ซับออกแบบขยายครับอย่างสิครับ งามหลาย ป่ะเฮากลับขึ้นไปป่าพุ่นเฮาครับบัดนี้ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาครับพี่น้องมาเด้อโทรมาพี่กอผมจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปเนาะ เบอร์ใต้คลิปก็ ครับ ป่านี่อันนี้ข่าแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องแต่ข่าแดงใหญ่นี่มันบ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับคนละแนวกันเด้อ ครับให้เข้าใจครับถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่คือจังคลิปเรื่องก่อนๆอย่างที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่ก็แนวนึงอีกเด้อครับ อันนี้ข่าแดงใหญ่ อันนี้ข่าตัวนี้หัวใหญ่ครับพี่น้อง หัวใหญ่ หน่อใหญ่หน่อ เต็มกอครับหมดคำ สิบรรยายครับมันงามละให้ครับสารที่ผมเห็นข่าแดงใหญ่มากนี่หลายๆนี่ มีบางนี่ครับพี่น้อง ผมก็เลาะหาข่าคือกัน ผมก็ปลูกคือกันครับข่าก็ได้ เพราะว่าข่านี่กันเฮาได้ดีๆเข้าใจในข่าหรือว่าเข้าใจในการที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี่รวยเลยครับพี่น้อง รวยอีหลี ขอเจ้าให้เป็นที่ของเจ้าของเด้อครับ ขอให้เป็นที่ของเจ้าของจัก3 ไร่นี่ก็พอแล้วครับบ่ต้องเฮ็ดอย่างอื่นเลย เพราะว่าค่าเฮาลงทุนเที่ยเดียวเนาะ ลงทุนเที่ยเดียว แล้วก็ขายมีแต่ขายกับขายมีแต่เอาเงินกับเอาเงินแหละครับถ้าตัวเฮามี งัวเนาะมีงัวมีควายเนาะ
จ้ะ
แฮ่งดีหลาย
ต้องดีบ่ได้ซื้อ
นี่จังแม่นเด้อครับนี่เด้อ นี่ครับค่าหยังก่อนครับ
ค่าใหญ่บ่
ครับอันนี้แหละคือข่า นี่คือข่าใหญ่แท้ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับนี่มีก่อเดียว ครับพี่น้อง ครับแม่นอันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่มีก่อเดียวครับ อันนี้คือข่าใหญ่ครับข่าแดงใหญ่ซื่อๆครับ คนละอย่างกันแล้วมันก็สิมีข่าแดงน้อยครับ ข่าแดงน้อยแล้วก็สิมีข่าเกษตรแดงน้อยด้วยครับ ก็สิมีข่าเหลือง ข่าเหลืองข่าขาวใหญ่ข่าโคม แล้วก็สิมี คนสวย <laughs> คนสวยครับเจ้าของข่าครับ ไปพี่น้องฝนตกพอดีปะเขาในบ้านครับอุ้ยบางเพื่อนครับพี่น้องฝนกำลังมา อันนี้มัน เตยเพื่อได้อยากได้เตยก็มาเด้อครับพี่น้อง เตยนี่ก็ แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังแต่ว่าผู้ทุนใส่เตยก็มีครับอยู่นี่ก็ส่งให้คือกันครับ เอาหน่อยเอาหลายก็มาเอาอยู่สวนเลยก็ได้ครับ กิโลละ20 บาทครับ อ๋ออันนี้แหละครับมันปุ๋ยนี่เนาะ อีหยังตะไคร้
ใบตะไคร้ใบ พืชผักทั้งหลายนั่นล่ะค่ะหมักไว้หมักไว้
อ๋อถิ่มใส่นี้ อาจจะเป็นหญ้าเป็นยุ่งเป็นใบหยังก็แล้วแต่ ถิ่มใส่นี่แล้วเฮาก็ไปมักเอาเฮาไปปกกันบ่ครับ
ค่ะ
น้ำก่อน้ำหยังครับ โอ้ย งามหลายครับพี่น้องอ่ะ มีเท่านี้แล้วครับพี่น้องมีนี่คลิปนี้เนาะนั่นแหละว่าเนาะอ๋อวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องเว้าอีหยังเนี่ย ให้พี่น้องเฮาผู้ใดสนใจก็ได้
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งค่ะ
มาเบิ่งเอาโลดอยู่บ้านแบกนี่แหละครับบ้านแบกตำบล นาทองนะครับนาทองอำเภอ เชียงยืนมหาสารคามหรือว่าสีท่อโทรมาสก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเบอร์โทรให้ใส่คลิปคือเก่าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณหลายครับ
สวัสดีค่ะ